พูดชัดๆหน่อยพูดให้มันคล่อง
ตั้งไปแบบไม่ต้องไป เส้นนั่นลองดูแล้วก็เปลี่ยนสไตล์ใหม่ให้
อือหืออือหือ
โอเคไหมแต่ว่า
ตามใจช่างหรือตามใจฉัน
ต้องเป็นแบบ ตามใจท่านวันนี้
ออกมาไม่สวยรับผิดชอบนะ
วันนี้ตามใจฉัน ว่าคิดว่าน่าจะเข้าท่านะ คือแบบว่าไอ้ตัวนี้ก็คือแบบไม่ให้ยาวมากประมาณนี้
อือหือสั้นเหรอ
ค่ะประมาณนี้แล้วก็ไล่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 เอามาตังต้องทำแบบนี้สักครั้งหนึ่งสิ
ช่าง เปรี้ยวตายเลยนะ กว่าจะยาวนะ
เกือบเกือบ50 แล้วอะ
30 50อะไร30อยู่เลย
แต่ความยาวให้อยู่เหมือนเดิมนั่นแหละ
ใช่เหรอ
ปีหน้านะ ถ้าไม่ได้ตัดก็ปีหน้า เปลี่ยนสไตล์ใหม่สักครั้งดิ
โอ้
น่าจะดีนะ น่าจะสวยนะพี่ว่า
ลองดู
น่าจะลองดู ลองสักครั้งดิ อันเนี้ยปล่อยไม่ต้องให้มาแบบ เหมือนเดิมก็เหมือนเดิมไม่มีใครรักอยู่แล้วอันนี้เอาอย่างเงี้ย
ไม่มีใครรับ ไม่มาทาง Messenger
คล้ายๆแบบนั้นแหละ
โอ้โห
แต่ว่ามันจะไอ้อันนั้นมันยาวนะอันนั้นยาวนะ แต่อันนี้คือจะออกแนวแบบวัยรุ่นนิดนึงอะไรเงี้ย จะปันนิดนึงอะไร
เจปัน
ไม่ได้ยัง
เริ่มเฮงเฮงละ
โอเคจุด
เปลี่ยน ทรงผมใหม่
มีจุด
เผื่อ
มีจุกด้วยนะในข้างบนนั่น
เดี๋ยวพอตัดผมปุ๊บไม่ทำไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วอ่ะบางทีก็
ก็ไปไหนมันก็ออกไปข้างนอกก็คือไปนอกไงคือแบบว่า
ทำงาน คือไปแค่ร้านค้าทุกวันนี้
ไม่มีใครเห็นไม่เป็นไรแค่จิตเราเห็นนะสำคัญมากนะพี่
ไปแค่ร้านค้าไปทำงานก็ไปม้วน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 ขึ้นแล้วก็ทำงาน
ไม่ไงเวลาการแต่งตัวนะมันไม่ได้ทำให้คนอื่นคือแบบว่าเราทำให้ตัวของเราเองแล้วก็รู้สึกว่า มีความสุขมากกว่าอันเราทำให้คนอื่นนะ อันนี้จริงๆนะ เจอหน้าตัวเอง ตกใจใช่ไหม
ปกติ
นะเดี๋ยวมันจะ ตั้งให้นั่งดีๆจะประมาณไหนบอกมา
ไม่สั้นอ่ะ
คือไม่สั้นแต่ว่ารู้ว่าประมาณ
เอาช่างก็ตามใจช่างที่จ้า
เอา
อืม
ประมาณลงมาแบบนี้ไหม
อือฮึ
จากนี้ลงมาไหมหรือว่าจากนี้ลงมา
ใช่ จากนั่นจากคางลงมานั่นแหละ
จากนี้
อือฮึ
โอเค
ให้มันปกแค่ละแค่คางลงมานะ เวลาพี่
ตั้งดีๆนะตั้งหน้าดีๆตรงๆ
พี่เคยสไลด์สั้นนะตอนนั้นโอ้โหเปรี้ยวเลยอะสมัยตอนอายุ25
นี่ ทำแบบนี้
ตามมาตาแล้วคุณน้องพูดได้ถูกต้อง
ครับ อ่ะไว้
อายุ90กว่ายิ้มได้ก็ เราไปฮะ เขาได้ยิ้มเออพูดให้เขายิ้มก็มีความสุข
เขาก็มีความสุขเราก็มีความสุขตามกับเขาเราพูดถึง
คนแก่90กว่าทำให้เขายิ้ม ก็
เรียบร้อยแล้ว
ช่างวันเกิดนะเนี่ย
ไม่มีวันเกิดในชาตินี้
เออ โอ้จริงนะยิ่งไม่รู้ว่าช่างวันเกิดเมื่อไหร่เลย
ชาตินี้ไม่มีวันเกิด มันไม่ให้เกิด
เออช่างไม่เคยจัดงานวันเกิดแล้วเนี่ย
ไม่ให้เกิดไง
เวลาจะไป สังสรรค์ที่ไหน
ไปออกเดท
หึ
ไปแบบไหน
ออกเดทใช่ไหมอืมจะไปออกเดทนี่แหละ ออกเดทกับเพื่อนสาวไง เดี๋ยวก็จะมีโครงการเดือน
ทำข้างล่างกับแบบเนี้ย สวยสวย ชอบสีผมอยู่แต่ว่าพี่อาจจะมองว่าแบบอาจจะมืดของพี่เนาะพี่ว่ามันสวยดีนะ
นะ
โอ้เป็นนะนะนะโอ้สวยนะพี่ เปิดไหม
เปิด
ก็มาให้พี่เปิดนิดนึง
ทำตัวเองไม่เป็นก็ต้องพี่ต้องม้วนตัวเองอย่างเงี้ยจ้ะ ปล่อยละ เวลาจะออกงานก็ไปทำที แล้วไปดินเนอร์
ก็สวยอยู่เนี่ย โอเค สวยแล้ว ว้าว สวยจริงๆนะพิมพ์ว่า ขอบคุณมากนะคะ ทุกคนที่ตามมาดูให้พวกเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ถูกใจมากค่ะ ถูกใจมากค่ะ
ค่ะ ก็สวยมากจริงๆ สวยนะแบบนี้ทำแบบนี้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ โอเค สวยสวยสวย
ทำเป็นคู่เหมือน
ข้างหลังก็ค่ะ
ไม่ฉันก็อยากเหมือนฉัน
นี่
แต่ฉันก็สวยไม่เท่าฉัน สวยไม่เท่าฉันมันไม่เกิน